ก็สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่สองนะครับ พวกเราจะมานำเสนอกิจกรรมเพิ่มเติมลวดเสียบกระดาษนะครับ สมาชิกในกลุ่มนะครับ สมาชิกในกลุ่มสองนะครับ นายอนุศักดิ์ คติทอง เลขเลขที่สามครับ
ผมนายธนโชติ สุขโชคเลขที่สี่ครับ
ดิฉันนางสาวเฟื่องพร กันสิริเลขที่สิบหกค่ะ
ดิฉันนางสาวชนกา สนุภาเลขที่สิบห้าค่ะ
ดิฉันนางสาวสรัญพร ดีสุขเลขที่ยี่สิบหกค่ะ
จุดประสงค์ของจุดประสงค์ของการทดลองนะครับ ศึกษาการเปลี่ยนแปลงผันกลับด้านของระบบนะครับ
โดยวิธีการทดลองตอนที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง แบ่งลวดเสียบกระดาษเป็นกลุ่ม A และ B โดยเริ่มต้นกำหนดให้มีลวดเสียบกระดาษในกลุ่ม A จำนวน สามสิบ อัน และกลุ่ม B จำนวน สิบ อันค่ะ
สองนะคะ ย้ายลวดเสียบกระดาษจากทั้งสองกลุ่มพร้อมกัน โดยย้ายลวดเสียบกระดาษจำนวนครึ่งหนึ่งของ A ไป B ค่ะ และย้ายลวดเสียบกระดาษจำนวนหนึ่งในสี่ของ B ไป A โดยถ้าจำนวนลวดเสียบกระดาษที่ต้องย้ายเป็นเลขทศนิยมที่ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ให้ปัดขึ้นค่ะ ส่วนเลขทศนิยมที่น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ให้ปัดลงค่ะ
สามนะคะ บันทึกจำนวนลวดเสียบกระดาษที่ย้ายไป และจำนวนลวดเสียบกระดาษในแต่ละกลุ่มค่ะ
สี่นะคะ ทำซ้ำในข้อที่สองถึงสามอีกครั้ง อีกสี่ครั้งค่ะ
วิธีการทดลองในตอนที่สองนะครับ ทำกิจกรรมเช่นเดียวกับตอนที่หนึ่ง โดยเริ่มต้นให้กลุ่ม A มีลวดเสียบกระดาษจำนวน สี่สิบ อัน แต่กลุ่ม B ไม่มีลวดเสียบกระดาษครับ
ตารางผลการทดลองนะครับ โดยที่เราจะแบ่งกลุ่ม A เป็น สามสิบ กลุ่ม B เป็น สิบ นะครับ ครึ่งหนึ่งของกลุ่ม A คือ สิบห้า แล้วย้ายไปกลุ่ม B โดยที่กลุ่ม B จะย้ายไปกลุ่ม A คือ หนึ่งในสี่ของ สิบ นะครับ หนึ่งในสี่ของ สิบ คือ สองจุดห้า สองจุดห้า เราจึงปัดขึ้นเป็น สาม ครับ แล้วก็ดังดังที่เห็นในภาพนะครับ สิบห้าบวกสาม เป็น สิบแปด แล้วก็ในส่วนของ B ตอนนี้เหลือ เจ็ด บวกไป สิบห้า ก็เป็น ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ในขั้นตอนที่สอง ไม่ใช่ขั้นตอนที่สอง เป็นตารางที่สองนะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของ สิบห้า คือ เจ็ดจุดห้า นะครับ ก็คือ แปด เอ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่สินะ ใช่ครับ เออครึ่งหนึ่งของ สิบแปด คือ เก้า นะครับ แล้วก็ครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบสอง คือ หนึ่งส่วนสี่ของ ยี่สิบสอง คือ หก ครับ แล้วก็เราก็เลยตอนนี้ สิบแปด จะเหลือ เก้า เก้าบวก เก้าบวกหก เป็น สิบห้า นะครับ ส่วนของกลุ่ม B นะครับ จะเป็น เป็น สิบ สิบหก ครับ สิบ สิบหกบวก เป็นสิบหกครับสิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้าครับ แล้วก็ทำซ้ำอีกประมาณสี่รอบครับ แล้วก็ตอนที่สองนะครับทำเหมือนกันแต่ว่ารอบนี้แบ่งเป็น A เริ่มที่สี่สิบแล้วก็ B เริ่มที่ศูนย์นะครับ โดยขั้นแรกนะครับสี่สิบจะหักไปหาจะย้ายไปหา B ยี่สิบส่วน B จะไม่ย้ายเพราะ B ยังไม่มีครับ แล้วก็ หลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ตารางที่สองครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของยี่สิบคือสิบนะครับ แล้วก็ครึ่งหนึ่งของ